ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับคนนอนนาอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ คนนอนนานี่เพิ่นได้เลขเด็ดครับมาฝาก FC ครับปู่ผ้าขาวครับปู่ผ้าขาวอยู่เมืองโบราณครับเมืองขอมครับท่านผู้ชมเนาะ มาเข้าฝันเขียนเลขใส่ต้นไม้ให้ครับท่านผู้ชมเป็นเลข3ตัวครับเลข3ตัวเนาะครับเนาะเพิ่นว่างวดนี้โอ้ยแน่นอนแน่นอนเพิ่นว่าครับบ่พลาดครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าจังๆเนาะครับท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่สองเพิ่นว่าครับท่านผู้ชมเนาะมารับชมรับฟังเรื่องเล่ากับคนนอนนากันครับว่าปู่ผ้าขาวนี่มาให้เลขเด็ดๆงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566นี่สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะไปรับชมกันครับ สวัสดีครับคนนอนนาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวแอมครับ
ครับผม
เออ
ฝันดีบ่ครับพี่
ฝันดีครับฝันดีครับ
ปู่ฝัน
อันปู่เพิ่นมาแต่มาบอกครับเพิ่นมาบอกว่าโอ้ยทุกข์ยาก หลายอัน
ครับ
กะสิเพิ่นลาภให้เด้อเพิ่นว่าที่
โอ้ปู่เพิ่นมาหาอีก
มาจากกันนี่ล่ะวัดอันปราสาทขอมนี่ล่ะวัดอัน
โอ้
ลานนท์นี่ล่ะ
ครับครับครับ
วัดขอมเก่าไหมโบราณ
เพิ่น ครับเพิ่นมาหาแนวใดครับนี่
เพิ่นมาเนี่ยว่างมือสองมือผ่านมาเนี่ยลูกแก้วขึ้นเด้
อืม
สีออกอัน สีขาวๆไหมมันนวลไหมขาวคือไข่นี่
โอ้
แก้วเสด็จนะอ๋อนี่นะ
ลอยขึ้นมาเลยบ่ครับ
เออแม่นเพิ่นเลยมาบอก กับพระขาว
ครับ
ปูปะเออ เพิ่นก็เลยว่ามาอั่น เพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้าคัน อันนั้นให้โชคให้ลาภอะคันเพิ่นว่าสิให้โชคให้ลาภกันภาษาปันเฮาว่านะ
ครับ
เพิ่นก็เลยย่างมาเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาอัน เอาของให้เพิ่นบอกที่เพิ่นบ่ได้ว่าเอาโชคลาภเด้เพิ่นเอาของดีมาให้
ครับ
เอาของดีมาให้ก็ เพิ่นก็บอกว่า ให้มีอยู่มีกินเด้อเพิ่นว่าจังซี่
ครับ โอ้สาธุสาธุ
เออก็ เพิ่นก็เลย เขียนให้เลยเด้ปู่มะขาว
เพิ่นบอกเลยบ่ครับนี่
เขียนใส่ แม่นบ่ได้เขียนใส่กระดาษเด้
ครับ
ใส่ต้นไม้เด้ให้เบิ่งเลย
เขียนใส่ต้นไม้บ่ครับ
ใส่ต้นไม้เลยเอา อันไม้คือว่าก้อนหินแข็งๆนี่นะมาเขียนนะ
ครับ
ไม้นะให้เบิ่งเลย
ครับอู้สาธุสาธุช่วยเหลือ
ต้นเขียนใส่ต้นเลยนะเขียนไว้
ครับ ครับ
แต่เพิ่นของดีปู่เอาของดีมาให้เด้อเพิ่นว่าเออ
ครับ
ให้มีอยู่ไม่กินเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เออ อันนี้ล่ะเพิ่นว่าก็เลยเขียนให้แล้วมันก็เลย เขียนให้แป๊บนึงแล้วมันก็เลยหันหลังให้ว่าปู่ สิกลับก่อนเด้อพุ่นน่ะ
ครับ
กลับเมืองก่อน กลับไปเมืองก่อน
โอ้
เพิ่นเอิ้นทางเอิ้นพ่อเมือง
โอ้เพิ่นเอิ้นอัน คนนอนนานี่เป็นพ่อเมือง
เออพ่อเมืองเพิ่นว่า
ครับครับ
คันเป็นผู้หญิงเพิ่นสิเอิ้นแม่เมือง
โอ้ครับครับครับ
เออ เพิ่นบ่ได้ภาษาเป็นไงคือเฮาเด้เพิ่นเอิ้นพ่อเมือง
ครับ
เออไปก็เด้อพ่อเมืองเด้อเพิ่นว่าสิกลับอันพุ่นละ กลับเวียงกลับวังก่อนกลับบ้านบ่กลับอันวัดพุ่นละนะครับอันหม่องอยู่เพิ่นเพิ่นว่านะ
ครับ ครับ
กลับหม่องอยู่เพิ่น
ครับ
เพิ่นได้ย่างขึ้นไปทางอันวัดอันอินทิราชนนท์นี่ล่ะ
ครับ
ที่วัดขอม เออว่าเป็นที่พุ่มอยู่หน้านี่ล่ะ
ครับ
ไปก็เด้อพ่อเมืองว่าเออ ว่าจังซี่ เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น
ครับ
โอ้ฝันตัวนี้วะ หาตัวนี้ฝันตัวนี้ว่ากันเนาะ
ครับ
เพิ่นเฒ่าแล้วเฒ่าคักแล้ว
โอ้เฒ่าคักแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นเฒ่าปานสู้ซกเพิ่นเลยล้างว่ำเลยแต่ว่าผ้าขาวนี่
โอ้
เริ่มจะขาดเลยไหมมันเก่าแห้งเลยไหม
โอ้
ผ้าขาวเริ่ม
ผ้าขาวเพิ่นสิขาดแล้วเนาะบ่ยากบ่ยาก
ผ้าขาว เอานี่เก่าแห้งเลยเป็นผ้าขาวแบบคือยังกับซุปขี้ตมนี่ไหม
ครับครับครับ
เป็นม้วนๆเป็นดำๆเป็นด่างๆเป็นเนี่ยผ้าขาวคนนี้
อืมสีจนบ่ค่อยมีแล้วเนาะ
แม่นบ่ได้เป็นผ้าขาว
เออ
ใส่เฮาใส่นำมัน วัดธรรมว่าที่จังปฏิบัติธรรมบ่เป็นจังซั่นเด้
ครับ
มันหมองแล้วนะผ้าขาวเขาแล้วไหม
ครับ ปูผ้าขาวเนาะครับเนาะ
ผู้ก็ขาวแต่ว่าหมองแล้วคือยังอันเพิ่น อันเอาคือเฮาขี้ดินมาโปะใส่ผ้าขาวสินะ
ครับ
ขาวๆแดงๆด่างๆไปสินะ
ครับ
เดี๋ยวมันขาดเก่าแห้งแล้ว
ครับ
แนวกับเพิ่นก็เขาเจ้าก็อยู่ทิพย์เนาะกินทิพย์เนาะ
ครับ
เอออันน่ะเพิ่นได้บอกว่าเอาของดีมาให้เด้อพ่อเมืองเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เอาให้ได้กัน ได้กัน ทั่วๆกันเด้อเพิ่นว่าเออ
ครับ
ให้บัด ให้มีอยู่มีกินเพิ่นว่า
ครับ อู้สาธุสาธุ
อยู่มีกินนะ อัน ตอนนี้เพิ่นก็บอกว่า ปู่ ไปก็เด้อพ่อเมืองเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่ามันก็เลยหันหลัง
ครับ
เขียนว่าเบิ่งอันอยู่ต้นไม้โลดเพิ่นว่าจั่งซี้เขียนเพิ่นเขียนให้อยู่ต้นไม้ก็เบิ่งเลยเหรอ
ครับ
เออ นั่นล่ะ
ตัวไหนล่ะครับ
อันเลขมันบ่
ครับ
เพิ่นเขียนให้อันสามตัว
ครับ
มี เขียนไว้เด้อ
ครับ
759 795
7 759 795เนาะครับ
แม่นให้กลับเอา
โอ้ครับครับครับ
ซื้อ ก็759
ครับ
แล้วนี่เพิ่นได้เขียนมาสองตัวข้างล่างหั่นเขียนไว้มันมีเลขสามตัวกับสองตัวเด้
ครับ
มาเขียนลงมา98
เลขสองตัว98ครับ
มัน บ่เกี่ยวกับให้อันแต่ชุดแรกเด้ออันนั้นเป็นเลขในโลหะนั่น
โอ้ตัวนั้นตัวชุดแรกกัน123เนาะครับเนาะ
อันนั้นเป็นเลขโลหะ
โอ้ชุดแรกเป็นเลขโลหะครับครับครับ
เลขก็เลยดึงก็เลยเอาว่าใส่ให้เลขโลหะก็เลยว่าเอาหนึ่งใส่ซื่อ
ครับ ชุดนี้เพิ่นมาบอกเองโดยตรง
ๆแม่นเพิ่นบ่ได้บอกได้เพิ่นเขียนให้เลย
อืมครับครับครับ
ต้นไม้ต้นเปื่อยนะต้นเปื่อยที่บ่มีกัดขาวๆแหม
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นเอาหินแตกคือว่าของแข็งๆมาเขียนใส่
ครับ
มันก็สิขึ้นสีเขียวได้เด็ก
ครับ
ยางมันออกนะออกสีเขียวนะ
โอ้ยครับครับสาธุสาธุเพิ่นให้โชคใหญ่ล่ะครับ
ได้สีเบิ่งแต่ต้นไม้เบิ่งเอาเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าเอาให้มีอยู่มีกินเอาของดีมาให้เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับโอ้ยซอยเหลือชาวบ้านเนาะครับเนาะสาธุ สิได้
บัดนี้เด้อบัดเด้อ
ครับ
ฟังเอาไปแล้วอย่าไปปิดบังกันเด้อ
ครับ
เพิ่นให้งวดนี้งวดแรกเลยเด้
งวดแรกบ่ครับนี่
งวดเบิ่งนึงนี่งวดที่สองงวดนี้เป็นงวดถือว่าเป็นงวดที่สอง
ครับ
งวดแรกคือจุดไว้จุดธูปขอเพิ่นมากิน2217น่ะ
ครับ
เป็นอาทิตย์เป็นงวดสองเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่ได้มาเขียนให้อันนี้ขอเพิ่นที่ภูมิเลยอธิษฐานจิตขอเพิ่นเลยยากแฮงขอเพิ่นสิเลยบ่าวแอม
ครับ ครับ
แต่ว่ามั่นใจแฮงอีหลีคนนอนนานี่มั่นใจแฮง
ครับ
เพราะว่าบ่เคย
ขอให้มีโชคใหญ่ครับ ครับ
มั่นใจเพิ่นก็บ่ได้บอกพร้อมเพิ่นมาเขียนเลย
ครับ
เพิ่นว่าปู่ก็ถือศีลเพิ่นว่าเอาเขียนเพิ่นเขียนอันบ้านเฮาก็สิว่าเพิ่นถือศีลเด้อมันถือศีลแปดเนาะ
ครับ แม่นอยู่ครับ
เพิ่นแต่ปลาขาวแม่เพิ่นว่าเอาของดีมาให้เด้อเพิ่นว่า
ครับ
ทุกข์ยากบ้านเฮาว่าทุกข์ยากเพิ่นว่าเอิ้นหาแต่เพิ่นเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
เพิ่นว่าอันเห็นเอิ้นหาแต่เพิ่นเพิ่นว่าเอิ้นหาแต่เพิ่น
ครับ ช่วยเหลือครับ
ทุกข์ยากกูก็เลยมาเพิ่นก็เลยเขียนให้
ครับ
ผู้ของดีมาให้ยามใดก็เอิ้นหาแต่เพิ่นว่า
ครับ
อยู่นำไผนำน้ำว่าทุกข์ยากเนาะ
ครับ
นั่นล่ะบางเทีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอย
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอย
ครับลองเอาไปเสี่ยงโลกโศกลงเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผม
นี่ครับเป็นสิเป็นตัวพิเศษเลยล่ะอันคนนอนนา
ครับ
แต่คนนอนนาให้บ่าวแอมนี่เป็นตัวพิเศษเลยเด้อ
ครับผมอุยสาธุสาธุครับ
แล้วก็สองตัวแล้วก็ซื้อสลับกันเอา
ครับ
อันตัวละบนล่างเอานะครับ
ครับผม
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณที่หลายครับพี่
ขอให้รวยเด้อทุกคนเด้อ
ครับผม
ขอให้จับนะเด้อบ่าวแอมเด้อ
ครับผมครับผมพี่
มีเท่านี้แหละครับผม
ครับขอบคุณที่หลายครับครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะพี่คนนอนนาปู่ผ้าขาวมาให้โชคครับอันนี้เขียนใส่ต้นไม้เพิ่นว่าครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงนี่สิจดตัวเลขของพี่คนนอนนาไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขคนนอนนาครับปู่ผ้าขาวภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงไฮ่ตรงนาล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ มาเข้าฝันบอกเลขครับอยากให้รวยครับท่านผู้ชม เขียนใส่ต้นไม้ให้3ตัวครับ759 759ครับ เลขล่างครับเลขล่าง2ตัวเนาะครับเนาะ98 98ครับท่านผู้ชมแล้วก็เลขชุดเก่าครับเลขชุดเก่าเห็นอยู่ในเงินเหรียญหาโบราณเก่าๆล่อหาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะขึ้นให้เห็นเป็นตัวเลข1 2 3แล้วก็ตัวกันนี่ก็คือ1 2 4ครับซื้อขึ้นซื้อลงครับ ที่เขียนให้ใหม่ๆครับเขียนให้เมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชม759 759 759ครับก็ตัดหน้าตัดหลังเหรียญเนาะครับ FC เนาะเลข2ตัว9889ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก FC เนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ